อ้าวเฮ้ย บ้าปะวะ เขมรไปอยู่ประเทศไทยตั้งนาน มาปลูกสร้างบ้านเรือน ทำมาหากิน ทำมาหาแดกในประเทศไทย จะให้เขาออกไปบอกควรจ่ายเงินเยียวยาเขา มึงใช้อะไรคิดวะ ใช้สมองส่วนไหนคิดวะ ฮะ มันมีทั้งโทษทุกกรณี โทษทุกอย่าง โทษบุกรุก โทษเข้าเมือง โทษเข้าเมืองผิดกฎหมาย สารพัดโทษ แต่นี่มึงจะให้เขาออกไป มึงจะจ่ายเงินเยียวยาเขา นี่มึงบ้าปะวะเนี่ย มึงใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย ใช้ส้นตีนคิดหรือใช้อะไรคิด บ้าบอคอแตก มึงก็ต้องจับเขมรเนี่ยมาเข้าคุก ต้องจับมาเข้าคุกข้อหาหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย สอง บุกรุกสถานที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุกรุกสถานที่จากประเทศเขมรมาบุกรุกเข้ามาอยู่ในประเทศไทย สาม มาปลูกซากบ้านเรือนทำมาหาแดก บางคนก็รวย บางคนก็จนแล้วแต่ สี่ ด่าทอเจ้าพนักงานมากมาย ฮะ และนี่มึงจะให้เขากลับไป มึงต้องจับมาติดคุกนะ ชดใช้หนี้ เอาไปใช้แรงงานนะ นู่นไปช่วยกันสร้างรั้วนู่น ไม่ใช่จะเอาเงินไปเยียวยาเขา มึงบ้าป่ะ มึงใช้อะไรคิดเนี่ย สมองมึงตาลปัตรกลับกัน